ก็แสดงความไม่พอใจ ที่วัดประทุมวนาราม เปิดเป็นเขตอภัยทาน ให้ที่พักพิงสำหรับ ประชาชน โดยเฉพาะลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลาย เข้าไปพำนักอยู่ที่นั่น บอกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุมมากเกินไป เขาไม่เดือดร้อนอยู่ได้ก็ชุมนุมได้ต่อ ผมว่าเวลานี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มันได้สะท้อนอธิบายนะครับ ว่าขณะนี้วิธีคิดของคนเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลง ไปจากมนุษย์ปกติมากแล้ว ความเข้าใจผมก็คือว่า แม้ในยามศึกสงคราม ถ้าหากหน่วยงานกาชาด เขาเข้าไปดูแลผู้เจ็บป่วย เขาเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ย ก็จะไม่เป็นเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งจะต่อว่าหรือประณาม แต่ที่ประเทศไทย สภากาชาดไทยเอาข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ชุมนุมอยู่ที่นี่แล้วถูกปิดกั้นเสบียงอาหาร แล้วมีการตรวจสุขภาพลูกหลานเด็กๆ กลับถูกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต่อว่า ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่บังควร ทำไม่ได้ นายอภิสิทธิ์กล่าวอ้าง ว่าการเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้ของสภากาชาด จะทำให้ผู้ชุมนุมสามารถชุมนุมยืดเยื้อต่อไป และผมถามว่าถ้าท่านปิดกั้นรถเสบียงอาหาร แล้วเขาไม่มีอาหารกินแล้วเขาอดตายในนี้เป็นความต้องการของพระท่านนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ นี่เอากันถึงขนาดนี้ครับ ไอ้ที่ยิงได้ก็ยิง ไอ้ที่ขังให้อดตายได้ก็จะขังให้อดตาย มากไปหรือเปล่าครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วถามว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่ไม่พอใจวัดปทุมวนาราม หมายความว่า จะให้ประชาชนที่เขามีลูกหลานแล้วเราเปิดโอกาสว่า อยากกลับบ้านก็กลับได้เลย แต่พี่น้องเราไม่ประสงค์จะกลับก็ไปพำนักอยู่ในวัดซึ่งเป็นเขตอภัยทานซึ่งเป็นที่ปลอดภัย แต่นายสุเทพก็ไม่พอใจอีก หมายความว่าพี่น้องประชาชนต้องมารวมกันที่นี่ เพื่อที่นายสุเทพจะสั่งกำลังมาปราบปรามให้สิ้นซากถอนรากถอนโคนไปในคราวเดียวใช่หรือไม่ ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากเหตุการณ์วันนี้ วัดปทุมวนารามจะถูกข้อกล่าวหาผู้ก่อการร้ายด้วยหรือไม่ เจ้าอาวาสและพระภิกษุในวัด จะถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนผู้ก่อการร้ายด้วยหรือไม่ ผมว่า บรรยากาศที่เป็นเนี่ย มันห่างไกลจากคำว่าสันติภาพไปไกลแล้วนะครับ นี่มันยิ่งกว่าสงครามฮะ กาชาดเอาอาหารมาให้คนก็ไม่ได้ วัดเป็นเขตอภัยทานให้เด็กให้ผู้หญิงก็ไม่ได้ แต่ประชาชนถูกฆ่าตายกลางถนน40ศพรวมกัน60กว่าศพได้ครับ รัฐบาลบอกว่านี่เป็นความจำเป็น พรรคประชาธิปัตย์บอกว่านี่เป็นเรื่องที่รับได้ ยังไม่ถึง500ศพไม่เป็นไร นี่มันอะไรกันครับประเทศไทย ผมจะขอนำคำพูดของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่พูดต่อนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เมื่อคราววันที่7 ตุลาคม 2551 คราวนั้นนายอภิสิทธิ์ถามนายสมชาย ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีและมีการเปิดทางเข้ารัฐสภาจนพันธมิตรบาดเจ็บและเสียชีวิตไป2 คนบาดเจ็บหลายราย นายอภิสิทธิ์ ไม่ถามนายสมชายว่าพูดกับนายสมชายว่า ต้องไม่ถามว่าคนไทยหรือเปล่า แต่ต้องถามว่าเป็นคนหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ผมจะนำคำพูดเดิมของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาถามตัวนายอภิสิทธิ์ว่าที่ทำมาตลอด จนถึงขนาดไม่พอใจสภากาชาดไทย ผมจะไม่ถามคุณอภิสิทธิ์ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมจะถามคุณอภิสิทธิ์ว่าคุณเป็นคนหรือเปล่า ไอ้เรื่องพันอย่างนี้เนี่ย รู้ไปทั่วโลกก็อับอายขายหน้าเขาทั่วโลกนะครับ คนเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยคิดได้แค่นี้เอง คนก็จะมีข้าวปลาอาหารกินสภากาชาดเข้ามาให้ ก็บอกว่าจะเป็นเงื่อนไขให้เขาชุมนุมยาวต่อไป แต่ที่เราเรียกร้องให้หยุดยิงในเวลานี้ครับ 17 นาฬิกาของวันนี้ครบ 48 ชั่วโมง ที่เราเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดยิงแต่ไม่ได้รับการสนองตอบอย่างเป็นรูปธรรม ประการต่อมานะครับเป็นเรื่องสำคัญครับ แล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่ฮะ เมื่อเช้าผมไม่ได้ดูข่าวเองนะครับ แต่พรรคพวกได้ดูข่าว บอกว่าโฆษกสอช.พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดแถลงข่าว ถ้าไม่จริงก็เอาเทปแถลงข่าวมายืนยันได้นะครับ แต่พี่น้องเสื้อแดงยืนยันว่าเป็นความจริง แถลงว่ามีการจับกุมผู้ชุมนุมนปช2 ราย ระบุชื่อเสร็จสรรพว่านายประสงค์มณีอิน กับนายโกวิทแย้มประเสริฐ พันเอกสรรเสริญแถลงว่า ทั้งสองคนนี้ถูกส่งขึ้นศาลแล้วศาลตัดสินจำคุกไปแล้ว2 ปี ลดโทษเหลือ1 ปี ปรากฏว่า จำเลยผู้ถูกพาดพิงว่าติดคุกแล้วเนี่ย ก็ตกใจโทรมาโวยวายและติดต่อประสานมาที่แกนนำของเรา ทั้งนายประสงค์มณีอินและนายโกวิทแย้มประเสริฐ นายประสงค์อายุ56เป็นชาวกรุงเทพ นายโกวิทอายุ56เท่ากันเป็นชาวกรุงเทพ ขณะนี้ทั้งคู่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.พญาไท ยังไม่มีการนำตัวส่งศาล กำหนดการคือ 13 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ เจ้าหน้าที่จะนำตัวขึ้นศาล ปัญหาคือพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเอาข้อมูลนี้มาแถลงได้ยังไง มาบอกว่าทั้งสองคนเป็นจำเลยขึ้นศาลศาลตัดสินแล้วสรุปสุดท้ายจำคุก1 ปีทั้งที่จำเลยยังอยู่ที่สน.พญาไทจนถึงเวลานี้ นี่สอช.ทำนายคำพิพากษาของศาลล่วงหน้าได้แล้วหรือประเทศไทย แล้วพรุ่งนี้ ถ้าทั้งคู่ถูกนำขึ้นศาล แล้วศาลเกิดตัดสินไม่จำคุก ปล่อยตัวทั้งคู่ขึ้นมาศาลจะถูกกล่าวหาเป็นผู้ก่อการร้ายหรือไม่ เพราะเขาจะส่งตัวขึ้นศาลรัชดาพรุ่งนี้บ่ายโมงฮะ คือผมกลัวว่าต่อไปเนี่ย ใครไปขัดใจรัฐบาลขัดใจสอช.เนี่ย จะกลายเป็นผู้ก่อการร้ายหมดนะ สภากาชาดไทยก็กำลังจะกลายเป็นผู้ก่อการร้าย พระวัดปทุมก็กำลังจะกลายเป็นผู้ก่อการร้าย ผู้พิพากษาก็อาจจะกลายเป็นผู้ก่อการร้ายฐานตัดสินคดีไม่ตรงกับสอช.ได้แถลงไว้ล่วงหน้า นี่ครับ ทั้งคู่ยังอยู่สน.พญาไทจนถึงเวลานี้ ผมว่าเรื่องนี้ ประชาชนก็ต้องการคำอธิบาย สุดท้ายสำหรับผมก็คือว่าการกล่าวหาว่าผมเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้ายเนี่ย ถ้าท่านเห็นอย่างนั้นก็ว่าไปนะครับ ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดี แล้วถึงเวลาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผมก็จะสู้ถึงที่สุดนะผมมีหลักฐาน ผมไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับกับความรุนแรงที่เกิดขึ้น หรือกับกองกำลังที่รัฐบาลกล่าวอ้าง ปัญหาก็คือ ทหารที่ออกไปยิงประชาชนตายเนี่ยนะครับ อยู่ในคำสั่งของรัฐบาล ทหารที่ลากอาวุธสงครามบรรจุกระสุนจริงออกไปไล่ยิงประชาชนอยู่ 3-4 วัน ตายไปแล้วเกือบ40 ชีวิตเนี่ย รัฐบาลเป็นคนสั่ง เพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลจะกล่าวหาผมว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ผมก็จะกล่าวหานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับ